แม้จะดูธรรมดา แต่สีสันสดนะ และมีรสเผ็ดผสมกลิ่นหอมของเนื้อหมู หอมมาก ฉันอดใจไม่ไหวแล้ว นี่คือ น้ำตาลทรายทำให้เนื้อหมูมีความหวานพิเศษ น้ำส้มสายชูที่ปรุงตอนทอด กลิ่นคาวของเนื้อหมูหายไปอย่างหมดจด ทั้งสีกลิ่นและรสชาติเข้ากันอย่างสมบูรณ์แบบ แต่น่าเสียดาย ไม่ใช่นี่คือเมล็ดพริก เขาเก็บเมล็ดพริกเอาไว้ เผ็ดมาก ความเผ็ดสุดเข้ากระจายบนปลายลิ้นกระตุ้นรับรสชาติ ยังทำให้ความหวานของเนื้อหมูเพิ่มขึ้น อาหารนี้อร่อยมาก เฮ้สาวพี่สวยไหมชอบไหม นี่น่าจริง